คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยค่ะเขาจะถือเคล็ดในการที่เราสวมใส่แหวนต่างๆเช่น ใครที่ชอบใส่แหวนนิ้วชี้มีไหม แหวนนิ้วชี้ขวาเนี่ยมีอำนาจคุณแม่นั้นนิ้วกลางอย่าชูค่ะไม่ได้คุณแม่ค่ะ เขาบอกว่านิ้วชี้ขวาใครชอบใส่มีอำนาจแต่ไม่มีตังค์การใส่แหวนนิ้วชี้ขวาเนี่ยมีอำนาจค่ะมีอำนาจแต่ไม่มีตังค์ต้องใส่แหวนนิ้วชี้ซ้ายนิ้วชี้ซ้ายมีอำนาจและมีตังค์หลายคนโดยส่วนใหญ่ไร้วาสนาฟังดีนะคำว่าวาสนาสำคัญไหมคะสำคัญโดยส่วนใหญ่คนทำอะไรก็ตามแล้วไม่สุดชีวิตโดยส่วนใหญ่ไม่มีวาสนาไร้วาสนาให้ใส่แหวนนิ้วกลาง อาจารย์จะหาแหวนใส่นิ้วกลางไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวาเนี่ยตอนนี้ใครที่สามารถมีแหวนสวมใส่นิ้วกลางได้สวมใส่ค่ะเขาบอกว่านิ้วกลางคือเส้นวาสนาคนโดยส่วนใหญ่เวลาดูหมอเนี่ยฮะก็จะดูจากเส้นวาสนาคนโบราณสมัยก่อนถ้าเกิดคุณไม่มีวาสนาเส้นวาสนาไม่ขึ้นตรงตรงตรงบริเวณนิ้วกลางเนี่ยเขาจะให้จับสวมใส่แหวน แหวนเป็นตัวที่จะทำให้วาสนาเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่มีโอกาสสวมใส่แหวนอยู่ก็ลองย้ายมาอยู่ฝั่งนิ้วกลางเพื่อให้เสริมเรื่องวาสนาที่ดีต่างๆใครที่เก็บทรัพย์ไม่อยู่ให้ใส่แหวนนิ้วก้อย อาจารย์ใส่แหวนนิ้วก้อยเห็นไหมนี่ไงทั้งสองข้าง ซ้ายและขวาได้หมดเขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่สำหรับใครหลายคนที่เก็บเงินไม่อยู่เก็บเงินไม่อยู่เก็บทรัพย์ไม่อยู่ให้หาแหวนมาใส่นิ้ว ก้อยนะครับไม่ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวงใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกดด้านล่างได้เลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง